สวัสดีสำบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัด บ้านนาเจริญ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับพี่น้อง เดินทางปลอดภัย ถ้าท่านที่จะกลับบ้าน กลับมาบ้านก็ ขอให้มีความสุขมากๆกับพี่กับน้องกับครอบครัวพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัด บ้านนาเจริญนำกันครับ สิบบาทยี่สิบบาท มาพริก มาพริกมะเขือส้ม กะหล่ำก็หัวละยี่สิบบาท อาดปลาตองใหญ่ ปลาตองกายบักใหญ่ปลาเอือบ ร้านเมลอนปลาเอือบ เมลอน เมลอนฟงเป่าสามพันโบกมีมะขามมีปลาเอือบหลายอย่างหลายแนวเนาะทั้งที่ เฮ้ๆๆมะหอยเดือก็มี มะหอยเดือมะลำไย
ถุงเท่าไหร่นางเอก
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ปลาแดดเดียวก็มีครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบค่ะ
ปลาแดดเดียวโอ้มะขาม
เบิ้งซิมเบิ้งค่ะ
มะขามมะขามมะขามสามพันโบกมะขามสวนคนเดียว
ข้าวกับพะโล้บ่
อันนี้พะโล้ค่ะ ร้อยห้าสิบ แม่นค่ะ อันนี้ก็โล
เวลาวันอังคาร
พะโล้ร้อย ร้อยห้าสิบ
อันนี้มาเงินเศษ
มะขาม พันพะโล้ร้อยห้าสิบบาทกิโลหนึ่งครับ
เอานะห้าสิบบาท
มันคือพ่อหาสี
มันเลย
วันอังคารเจอกันไหม
ค่ะ ผักแวนมาสิใส่
ผักแวน ผักแวนกินกับแกงหน่อไม้ กินกับป่นกับแซ่บ กระปูนา หอยจุ๊บปูนา ถุงละยี่สิบบาท เขียดน้อย มองเขียดน้อยที่เขียดอีโม่เลยเนาะ
เขาก็จะมาแล้ว
ลาบอีหยังนี่
ลาบไก่จ้ะ
ลาบไก่โอ้ ถุงจักบาท
ถุงละสามสิบจ้ะ
ถุงละสามสิบลาบไก่ลาบไก่บ้านสามสิบบาท
ไก่บ้านจ้ะ
มีอันผักกระเดากินกับลาบตื่น พอดีโอ้ผักงามงามครับ ผักกระจ้อนงามงาม ข้าวหลามกระบี่
นั่นแหละ ไก่
ผักบ้านๆผักสวนปลูกเองขายเองครับพี่น้อง
กับลาด บ่ละสั่ง มะเขือเจนบ่ได้สิบบาท อันนี้มาให้มัดละห้า ฮะ เออเอาตัวไหน
ไข่มดแดงก็มีแต่ ไข่มดแดงยังเป็นไข่น้อยอยู่เนาะไข่ฝากอยู่เนาะไข่มดแดงเนาะ
ไข่มดแดงกับมี
อันละจักบาทละไข่มดแดง ห้าสิบบาทเออไข่ตรงไข่น้อยผสมกันอยู่เลยพี่น้อง กำลังสิตรงกำลังสิใหญ่ก็มี ผสมกันเนาะ พาเบิ่ง ทางไหนกัน บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านนาเจริญเฮาครับ ฮะผักหยังคือหลายอย่างหลายแนวโอ้ยผักหยังนี่ ผักนอกบ่นี่ ผักนอกกินกับลาบ
บ่มี ก็เอามากิน
อากาศก็ดีดี บรรยากาศดีอากาศดีครับ บ่ร้อนบ่หนาวอากาศเย็นสำบายมื้อนี้มาเลาะตลาดนัดนาเจริญนำกันครับโอ้ย มะขาม มะขามหวาน หอยเดือเขียดโม่
ตายได้
กบเขียดโม่ครับ
ฟังนักผมอยู่พี่เด้อฟังนักผม ไปก้มเกินบาน่ะ อ้อมสิจ้ะเนาะ มะขามกระทุงละห้าสิบถุงละร้อยถุงละร้อยห้าสิบนี่เด้อจ้าฮัลโหล
ฮะ มะขามมื้อนี้คือว่าถูกแต่ตัวนี้ถุงละห้าสิบ โอ้มักขอหลอมันเนาะห้าสิบบาท ปลาเอือบ <laughs> ลืมเงินทอนบ่ ไปย่างเบิ่งทางในกันพี่น้อง ปิ้งไก่ไก่ปิ้ง ปิ้งหมูปิ้งไก่ปิ้งตับ ส้มผักเสี้ยนส้มผักกาดครับ
พอดีกินมัน บ่สมหนูเนาะ เออจ่ายเงินแล้วก็สิบ่เอาอีกเลย น้องเราเอาเอา
ไส้กรอกอีสาน เป็นพวงละอย่างงามไส้กรอกอีสานครับ เอ๊ะ จังว่า
ใกล้ละใกล้ละสิไปหาอยู่
ครับครับครับ
ใกล้แล้วละ
ครับ <laughs> บ่โอ้ยมันๆให้มันปังๆครับ
ห้าร้อยกว่าแล้ว เดี๋ยวจะปรึกษาอยู่ ปรึกษาหารืออยู่
<laughs> ครับครับครับ บ่ค่อยได้ลงอันลานดอกจานปานใดนะ
บ่
เออ
ครับผม
ไปตั้งแต่มื้อนั้นก็เลยเอ่อบ่ได้ไปอีก
จะพูดบ่
ครับ โอ้ผักนางอ่างหญ้าเยอะแยะเลยครับ มาก็จักสิซื้อหยังจักสิกินหยังจักสิอยากหยังหลายอย่างหลายแนวเลือกบ่ถูกเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะยายเราก็มาขายนั่นหลายอยู่พุ่นนี่ผักอิหยังนี่
ทำไมคุณแม่คะ
โอ้ของแซ่บผู้เฒ่า
อันนี้เด้ เอาสิบบาทได้อยู่บ่
ได้
ผักจ่อนผักกระเจินเราก็งามงามพี่น้องผักชีหมากอิหยังนี่หมากบวบยายเพิ่นก็นั่งขายอยู่นี่ล่ะห่มมะขามขายของแซ่บผู้เฒ่ามีหมากแตงพร้อมโอ้อันนี้เห็ดบดเห็ดกำปึดปลาเอือบ
เสียน
พากันไปเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่หั่น
จะบ่เอา
อืมอัน
เก้าบาท
อิหยังล่ะซาวบาทอัน
เก้าบาทครับ
ส้มผัก
ค่ะเป็นผักบัว
ส้มผักบัว
เป็นผักบัวแดง
โอ้ผักกาดนี่บ่
อ่า
ผักกาดผักอันบัวใส่กัน
บ่กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีกับผักบัว
โอ้ โอ้แซ่บเนาะกินกับ
จ้ะ
ป่นกับหยังเนาะ
เอาป่นกินกับอันนี้หักบักพริกดิบใส่
แม่นอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนครับ
จ้าจ้า
เลาะเบิ่งจักคราวก่อน <chuckles>
จ้า
โอ้ยเย็นๆๆๆๆๆกะหล่ำปีมาอันนั้นงามงามเลยหัวกะหล่ำปีงามงามหัวละยี่สิบบาทว่าติโอ้เนาะ
เขาหอมในมูลพักอะไรก็ห่อก็ห่วยเอาตัวร้อยจ้า
นี่ละหกตัวร้อย เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเสียงจากหน่วยรถโฆษณาวันนี้เราได้นำสินค้าไม่ว่าจะเป็นของใช้ในสำนักงานเครื่องใช้ในครัวเรือนสินค้าเบ็ดเตล็ดทุกสิ่งอย่างที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันเรานำมาจำหน่ายกันในราคาลดกระหน่ำ
มักกะทัน มักถั่วมักทัน
ทุกอย่าง
ได้หยังมามื้อนี้ยายได้บักกล้วยบ่โอ้ยคือถุงใหญ่น่ะ
บาท บาทเท่านั้นครับขอให้ทุกท่านเดินตามกระแสเสียงเข้ามา
เคยขายเบิดเลยแต่สอบผักกระเดาแน่บักตัวแน่
เนี่ย ส้มผักบ่มีบ่มื้อนี้
บ่วันจันทร์จะสิมีสมผัก <laughs> วันจันทร์จะสิ
บ่ ได้
ยาล้างจาน
มีสมผัก มันอยากเป็นเพี้ยนกูลงเบิดเลย
ครับ บ่โอ้
สันลงนี่นี่
ครับครับ
เสียนมันล่มมันหนาวอะไรมันก็บ่ปง
ครับ
อย่างก็สิบบาทสลับสองเก้าและกาละมังไว้ชุดหูฟังมีดเล็กมีดใหญ่มีดแกะสลักชุดแม็กได้
คือมาสวยแท้ล่ะ
ก็สิบบาทมาจำหน่ายให้คุณลดกระหน่ำในราคาสิบบาทสิบบาทสิบบาทเร็วๆรีบเข้ามาทุกอย่างสิบบาทช้าหมดอดไม่ได้ของถูกนะครับเดินตรงเดินตามกระแสเสียงเข้ามาถูกอย่าง
แม่ลอยเดียว
โอ้ย
นี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆสิบบาททุกอย่างสิบบาทรีบเร่งเร็วไวทุกอย่างสิบบาทเท่านั้นเองครับมาเร็วๆครับสองเท้าก้าวเข้ามาจูงเอามือบุตรฉุดเอามือหลานประสานเอามือแฟนควงแขนกันเข้ามาดูครับทุกอย่างสิบบาท
โอ้ได้หยังแหน่น้อมื้อนี้
เราได้นำสินค้าจากโรงงานมาลดกระหน่ำลดแบบล้างสต็อกไม่ว่าจะเป็นสำลีคู่แว่นตากาวตราช้างก็สิบบาทแปรงสีฟันกล่องดินสอก็สิบบาทด้ามมีดโกนหนวด
โอ้ มักมี่ซุซุ เออ เออตุ้มหยังเกาะ โอ้ อิหยังเกาะนี่ ลาบ ลาบหมูถุงจักบาทเจ้า
ไม้เกาหลังกระเป๋าสายสั้นกระเป๋าสายยาวก็สิบบาทชุดเทปพันเกลียวชุดดัดขนตาแปรงล้างขวดนมกิ๊บหนีบผมสำลีปั่นหู
เอาให้แหน่ถุงหนึ่ง ถ้าซุปบักมี่นำเด้อ ซุปบักมี่กับลาบหมูสองอย่าง
ชุดกรรไกรเทปก็สิบบาทใบมีดโกนก็สิบบาทหนังกระติกก็สิบบาทไขควงเขียวไขควงแดงไขควงวัด
ผักสวนผักบ้านๆครับ
บาทแหนบที่ตัดเล็บ
โอ้เบี้ยผักตัวนี้เนาะ
บาท
เสือเสื้อ
น้ำ
มะเขือเขือ
พวงกุญแจสบายครบตัวผู้ก็สิบบาทสาย
สื่อคือเกิด เกิดเศร้า
ขนม
รัดขาก็สิบบาท
บราวนี่ไวท์ช็อก
ก็สิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับรีบเร่งเร็วไวเดินเข้ามาจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานเอามือแฝง
โอ้เผือกเลยนี่เผือกบ้านเรา
ข้าวค่ะนี่สามสิบสี่สิบจ้ะ
แขนกันเข้ามาช้าหมดอดไม่ได้ของถูกไปใช้นะครับมาเลยครับทุกอย่าง
ข้าวหลาม
บาท ของที่ท่านต้องการวันนี้เรานำสินค้าจากโรงงานมาลดกระหน่ำแบบ
เฮ้ย
ข้าวปลา
ปลาดุก
โอ้ย
มาเลือกเอานี่ก็ได้แปดสิบบาท
เจ็ดสิบบ่ได้บ่
บ่ค่ะ
เนี่ย
กันรถอันนั้นแท้
ตัวบ่ใหญ่
เด้เอาตัวแพ้แล้วหั่นโลละร้อย กระทุ่มมื้อนี้ละ
จ้า ไปเร็ว
ข้าวแต๋น ข้าวแต๋น ข้าวโพด ขนมดอกจอก ปลาร้า ปลาร้าบ้านๆ สวยมาก พี่น้องก็มาเลาะ มาซื้อมาหยังหลายคักครับ
แม่ก็เคยได้เนาะ
อากาศก็บ่ร้อนบ่หนาว เย็นสบายครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดบ้านนาเจริญนำกันครับ
บ่บ่เมากูยาแปดหา
อ๋อ ย่างวืดๆเลย มีแนวกินสำเร็จนำตัว ปิ้งไก่ ปิ้งหมู ปิ้งตับเนาะ ผักกะเดา กล้วยหอม <laughs> โอ้
นักมึงแหสื่อปลาปลาตายบ่
ข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวไหม้บ่ครับ
ข้าวหลามข้าวไหม้
บั้งจักบาท
บั้งละสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ
อันถืกจักบาท
อันถืกยี่สิบบาท
<laughs> ถามว่าถืกก็มีอยู่เนาะ เออ มามามา ซั่นยี่สิบก็ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
เอาเอาเอา ข้าวหลามข้าวไหม้เนาะ ข้าวหลามข้าวไหม้ครับ
ข้าวหลามข้าวไหม้
เอานำเพิ่นบั้งละยี่สิบบาท ถืกสุด มะ มะ มากระทันหยังแนวนี้แซ่บบ่นี่
ท่านบ้านเฮาท่านอันนี้แหละ สามรสนี่แหละ
โอ้ สามรส
นี่แหละ
โอ้ ได้หยังแซ่บมื้อนี้ยาย
โอ้ย แซ่บเบิดทุกอย่างจ้าเอ้ย
อืม
หวาน ข้าวปลา
ขนมข้าวปลา
ต้ม มีแต่แนวแซ่บ
ๆ นั่น มีแต่แนวแซ่บๆ แล้ววะ
บาท
เออ อันนี้แจ่วหยังนี่
แจ่วปลาร้าจ้า
โอ้ แจ่วปลาร้า
แจ่วบองพ่อแซ่บเด้อพ่อ
เออ
สุกเลยจ้า
บ่ บ่มีแจ่วแมงดาเนาะ อืม
ของ
ขนมข้าวต้มลาวเป็นตาแซ่บคือว่าแล้วเนาะ โอ้ย โอ้ย ผักสวนบัดนี้ ผักสวนบ้านๆ เนาะ กล้วย กล้วยหอมสี่สิบบาท กล้วยหอมใหญ่กล้วยหอมยาว พันธุ์หยังบ่ล่ะมีดอกใหญ่ดอกงามแท้
ห้า
กะหล่ำดอกบรอกโคลี
ห้าบาท แปดสิบเก้าสิบเก้าสิบห้า ดอกขาวๆยังไง ห้าสิบ สี่สิบ แม่ทอดห้าบาทเนี่ย ค่ะ ผัดผัดผักลวก เออเขาจะก็ปลูกได้ ใหญ่ๆสามสิบค่ะเรียก
งามเนาะ ดอกผักกาดงามๆเอ้ยบ่แม่นดอกผักกาดเดะดอกกะหล่ำ
อันนี้กองเท่าไหร่ ค่ะ
เออมาเป็นจั่งซี้เนาะ
ดอกละ
โอ้มันเป็นกอแนวนี้เนาะ
สดๆใหม่ๆจ้า
ผักสวนเจ้าของบ่ครับปลูกเอง ป๊าดปลูกได้งามเนาะ อือ
สามสิบมีทั้ง
พู้นน่ะหัวบักใหญ่งามๆเลยโอ้ยพู้นน่ะ
อันนี้ห้าสิบนี่
พู้นห้าสิบบาทหัวบักใหญ่ ดอกกะหล่ำ
ดอกละสามสิบจ้า
ปลูกเองขายเองกะหล่ำสวน
เอาเห็ดด้วยจ้า เอออยากหัวดิ
ป๊าดบักแตง เอ้าได้หยังมามื้อนี้ได้ผักอันกับเห็ดเห็ดเจ้าของบ่นี่
กับเห็ดปลูกเองจ้ะ
โอ้ปลูกเองน่ะ ป๊าด
เห็ด
เขาเอิ้นเห็ดหยังฮึนี่
เห็ดนางลมค่ะ
เห็ดนางรมเนาะ
จ้า
เห็ดนางรมนี่บ่เขาเอิ้นว่าเห็ดอิหยังน้อลืมชื่อแล้วไปมื้อนั้นดอกใหญ่ๆแถวน่ะ
เห็ดตัวดอกแบนๆอีกบาดมึงดอกใหญ่น่ะมันสิเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน
โอ้เห็ดนางฟ้าภูฐานตัวนั้นอันนี้เห็ดนางรมน้อยนะ
อากาศจังซี่มันมันสิมีค่อยแต่เห็ดนางรมนี่ออก
โอ้ ปลูกอันนั้นเฮ็ดฟาร์มเจ้าของเองบ่นี่
แม่นฟาร์มเจ้าของ
โอ้ ห้าสิบบาทเด้อครับเด้อ ป๊าด เห็ดนางรม
โลละร้อยห้าสิบก็ครึ่งโล
โอ้ห้าสิบครึ่งโลโลละร้อยเนาะ <coughs>
ยางเลาะรอบ
หน่อไม้ผักสวน ผักสวนผักบ้านปลูกเองขายเอง
ปลานิ่มน้อยค่ะถุงละห้าสิบบาท
เบิ่งนั่น
ปลานิลน้อยถุงละห้าสิบ
กินยังกินเขาจะเดือด
อันแวบๆอยู่นี่ปลาหยังนี่แม่
ต้มปลาไหนจ้ะ
โอ้ปลาในเนาะ
อันเมื่อเจ้าก็ต้มข้าวหนึ่งนะ
ยังเป็นๆสดๆอยู่ครับ
เจ้าบาทแบบนี้ถุงละเก้าร้านก็เคยเป็นมาลาดไปหลายได้เคยเก้าบาทไม่เดียว
มัน
อ่อนอยู่ อ่อนอยู่อ่อนเอาไปต้มอีกบ่ ต้มโลด ไปไปกินอะไรโลดก็ต้มซะก่อนแล้วเว้ย
บ่แบบนึงหันบ้านหลวงเฮ็ดมาเอาไปอันอันอัน
เออต้มก็ต้ม
อันนั้นโลด เขาเจ้าต้มมาแล้วนะหมายถึงว่าต้มแล้วหรือบ่แล้ว
ก็เขาไม่ต้ม
เขาไปต้มใหม่บ่
เออต้มโลดใส่หัวจะไข่ใส่ยังแล้วก็กินก็ได้เนาะใส่อ่อนก็คือเล็กต้มสุกก็ได้
หนังงัว
แซ่บ
หนังงัวเผาบ่
ใช่ไหมล่ะเขา
จักเด้เขาเขาอยู่บ่แม่เขา
เขา
เออ
หนังงัวเขาจัง
หนังงัวเขา
แม่นอยู่
เขาแล้วก็ขูดล่าง
เออ
มาเจ็ดบาท
เอาสามถุงห้าสิบอยู่บ่แม่
ฮะ
หนังวัวเผาเอาไปใส่แกงขี้เหล็กเนาะ
สามถุง
ก็ใส่เส้นแซ่บ
เออเพื่อได้
อืมแม่นะสุก ใส่เห็ดกำปุดหน่อยหนึ่งแซ่บคือว่าแล้วเนาะผักสวนผักบ้านๆปลูกเองขายเองครับ
เอาเอาเอาให้มันเบิด บ่เห็นมันว่าได้บ่มี
ขายก็อยากได้บ่ได้ได้แต่อยากได้
ผักหลายอย่างหลายแนว ผักบ้านๆนานี่นาผัก อากาศเย็นๆปลูกปลูกผัก เป็นไง
โอ้ใช่น้ำเลยก็ได้สิขับรถมาเล่น เลยได้จะขับรถออกมา มันคลายหมอน้ำ
ผักบ้านๆผักสวนปลูกเองขายเองครับขนม
ทุกอย่าง บาทเท่านั้นครับเดินมาเร็วๆไวๆรีบเข้ามา
ครับครับครับ
มาปีนึงรถติด
มาบ่อย เร่งเร็วไววันนี้เราได้นำสินค้าจากโรงงานมาลดกระหน่ำแบบล้านสต็อกทุกอย่างสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับผ้ากันเปื้อนก็สิบบาทเข็มขัดชุดเนบีชุดขูด
นะหกตัวร้อยแล้ววะ
อันไปซื้อไปแว่ให้ลูกไว้เนาะ
ข้าวโพดต้ม
นี่นี่นี่แค่นี้ก็หั่น
มัดละยี่สิบบาท
ร้อนนั่นใส่เพิ่นมา บ่ ใส่ก็ถูกใส่
ส้มผักเสี้ยน
ปลาคลามถูก
ดอกกะหล่ำปีบรอกโคลีโอ้ งามๆพี่น้อง ผักสวนผักบ้าน พี่น้องเพิ่นก็ปลูกมาขาย
เอาของใส่เนาะ
ตัวนั้นก็ได้คุณยาย ตัวนั้นก็ได้ตัวหนาคุณยายเออ
เอาดูคนดูรถดูรถดูคนด้วย
หาคือเก่า
ร้าน
เย้ได้ร้านเลย
อืม
นักเปิดแล้วจะจะได้ไปผู้เดียวได้ปะ ลูกกับหลานนักหลานหลายๆคนเพื่อน
สามสิบห้า เพื่อให้ไปแล้วน่ะมันมันร้อยสิบบาท
นักจักเขากันน่ะล่ะ
ครับคนเอามาเลี้ยงสิบ
แต่ว่ามันบ่ทันใหญ่ก็หาแต่ว่า
เอา
เหลือแต่พริกกับผักกะแยงว่าซั่นเฮ็ดเบิด เฮ็ดเบิดล่ะ เฮ็ดขายดีมื้อนี้
ผักกระแยงค่ะใส่แกงหน่อไม้
<laughs> ครับ บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัด บ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เหลือเท่านี้ ว่ามาอาจจะขายมาละหา
ฮะ ได้ข้าวโพดมานำ เมื่อแต่ว่าอยู่หั่น
หอยขัว บักพริกสาลี่ เขียด เขียดอันนั้นเนาะ เขียดแห้งเนาะ
อืม
เขียดแห้ง หัว หัวหอย ยี่สิบบาท เขียดอีโม่เป็นถุงเป็นถุง อู้ ขายเบิดแล้วเนาะ เหลือน้อยๆ ห่านปลา บ่เบิดแต่ยังน้อยๆ ยังพอมีอยู่ เออ ผู้มาทีหลังก็พอได้ซื้อได้หาอยู่ครับพี่น้อง
ไปไม่มีไปแต่ไปออมเปลี่ยนก็มีเปลี่ยนเพื่อเดียวค่ะแค่เดียวกันไปออมเนาะ
อิหยังแม่นมะขามป้อมอยู่บ่นี่
สมหม้อจ้ะก็คือ
จักบาทบักสมบ่
สิบบาท
เอาเออ มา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  ตอนนั้นตอนนั้นล่ะ แนมหาบักมะขามป้อมบ่มีเนาะ
คนก็ยัง
เออ แม่น สิบบาท เดี๋ยวหาเหรียญก่อน นะครับ มะส้มมอ มาพ้อกันอีกก็เอาอีกอันหนึ่ง เอา เอาแบบผสม <laughs> จ้า แมงสะดิ้งจิ้งหรีด
ไปพอกันประจำ
เออ มื้อนี้บินเดี่ยวคือกันในทางนี้
มีวินเดียว
ง่วยหมู่ไปทางไกลเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปนำหมู่เดี๋ยวเด้อ อันนี้ครับ ยี่สิบบาท แมงสะดิ้งจิ้งหรีดพี่น้อง บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านนาเจริญมื้อนี้ สายละพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
พักเรือลูกเต่ามา